สวัสดีค่ะ ดิฉัน จินวราเทพมณี นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานปฏิบัติการ จากศูนย์บริภัณฑ์เทคโนโลยีการพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักพัฒนาผู้ฝึกและเทคโนโลยีการฝึก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ จากการจัดทำฐานข้อมูลการทรุดตัวของพื้นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก จากสถาบันและสำนักงาน พัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศที่ได้รายงานผลเข้ามาผ่าน Google Form นะคะ ตอนนี้เราได้ทำการรวบรวมข้อมูลอยู่ในรูปแบบของ Data Studio นะคะ ซึ่งเราจะสาธิตการดูผลสำรวจนะคะ ที่ทุกที่ได้รายงานเข้ามา และทำการสาธิตผ่านทางลิงก์ด้านล่างนะคะ ยังไงขอให้ทุกท่านได้ลองกดเข้าไปดู แล้วก็ทดลองใช้ดูนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เข้าสู่ลิงก์นะคะ มันก็จะปรากฏหน้าตานะคะของ หน้าผลการสำรวจที่เราได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากหลายๆจังหวัดมานะคะ ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ ใช้ว่าจะใช้ยังไง แล้วก็จะดูข้อมูลยังไงนะคะ ลองสาธิตให้ดูนะคะ หลายๆท่านก็ลองทำตามไปพลางๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูวิดีโอนี้ให้จบ แล้วก็ค่อยเริ่มศึกษาข้อมูลเพื่อเอาไว้ประกอบกับการเขียนคำของงบประมาณเพื่อปรับปรุงพื้นที่ที่มันเกิดอาการทรุด อาคารที่มันเกิดอาการทรุดนะคะ มาใน คำของงบประมาณ รายจ่ายปีถัดไปได้นะคะค่ะงั้นเรามาลองดูกันเลยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ในส่วนของหน้าที่1นะคะ ก็จะเป็นภาพรวมของทั่วประเทศเนาะ เราก็จะมาดูได้ว่ารายงานมาแล้วทั้งหมด 78 แห่งนะคะ จังหวัดที่ทรุดตัวนี่มีทั้งหมด 47 แห่ง แล้วก็ส่วนที่ทรุดตัวมากที่สุด 28 แห่งก็คือเป็นส่วนของโรงอาหารนะคะ จะมีประวัติของการบอกถึงการซ่อมแซมย้อนหลัง 10 ปีนะคะ ว่ามีการเคยซ่อมหรือไม่เคยซ่อมนะคะ หรือว่าไม่ชำรุดเลยนะคะ ซึ่งอาการไม่ชำรุดจะน้อยมากนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถดูได้ถึงประวัติการซ่อมแซมในแต่ละอาคารที่พบบ่อยๆ แล้วก็วิธีการที่ซ่อมแซมนะคะ ที่แต่ละที่ใช้กันมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการบอกเป็นรายละเอียด ตามที่ได้กรอกมาใน Google Form นะคะ ก็สามารถดูได้ว่าแต่ละแห่งเนี่ยรายงานลักษณะแบบไหนบ้าง แล้วก็มี ผู้มีความรู้ไหมที่อยู่ในหน่วยงานของท่านนะคะ ด้านงานก่อสร้างเนาะ เราก็จะดูได้ ว่ามีใคร ส่วนของการดู สถิติของการทรุดตัวของแต่ละภาคเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่าทั้งหมด 8 ภาคนะคะ 8 ภาคเลยมีพื้นที่ส่วนไหนที่มากที่สุด ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเป็นภาคกลางนะคะ มากที่สุดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะไปดูในส่วนที่2นะคะส่วนที่เป็นรายจังหวัดนะคะเราก็แค่คลิกเข้าไปในภาพหรือหน้าถัดไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของรายจังหวัดนะคะลองเลือกจังหวัดดูได้เลยนะคะ เวลาที่เราเลือกจังหวัดเนี่ยให้เราเลือกเป็น เครื่องหมายถูกอยู่ข้างหน้านะคะมันจะโหลดข้อมูลขึ้นมาให้นะคะดูตัวอย่างของจังหวัดหนึ่งนะคะ คลิกถูกเรียบร้อยนะคะก็จะเห็นแบบนี้รันข้อมูลมาเรียบร้อยว่าใครเป็นผู้รายงานเข้ามามีการขอความอนุเคราะห์หรือไม่นะคะแล้วก็มี ผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามีผู้ชำนาญทางด้านการก่อสร้างหรือเปล่าเนาะ ส่วนจังหวัดนั้นเนี่ยรายงานมามีกี่อาคารแล้วก็อาคารเนี่ยมีการทรุดตัวลักษณะภายในหรือภายนอกนะคะซึ่งเราก็จะมีการอัพรูปมาได้ด้วยนะคะลองยกตัวอย่างอาคารหนึ่งเนาะอาคารพัสดุกลางของที่นี่เนาะ โอเคก็คือพอเราโหลดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะมีภาพจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่านี่คือการทรุดแบบภายในนะคะเป็นลักษณะของแอ่งกระทะนะคะ เป็นอาคาร พัสดุกลางหรือว่าเป็นส่วนที่ใช้ร่วมกันกับอาคารฝึกโรงงานก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแอ่งกระทะเลยเนาะสำหรับการดูผลสำรวจนะคะ สามารถดูได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ PC Notebook นะคะ iPad หรือโทรศัพท์สามารถดูได้ตลอดนะคะก็อยากจะให้ทุกคนลองทดลองใช้แล้วก็ลองใช้ดูข้อมูลตรงนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับแต่ละที่ด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ